สวัสดีครับ พบกับ Raida Toy Collector กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะมาแกะ Review ตัวนี้ครับก็คือ Shodo O Kamen Rider Double Sonozaki Family นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่อง Limited P Bandai นะครับ เหมือนกับกล่องเอ่อตัว Extreme นะครับ แล้วก็ตัว Futo นะครับ Futo High แล้วก็อันนี้ก็ราคาค่อนข้างจะแรงนะดุมากราคาของกล่องนี้ประมาณ สามพัน กว่าๆเลย อันนี้ผมก็ลองแกะแกะมาแล้วนะครับว่า บ้านผมพังน้ำรั่วก็เลยต้องแกะเช็คดูว่าเป็นไงบ้าง อันนี้ผมก็กรีดกล่องน้ำตาลมาแล้ว กล่องนี้แบบว่า ชุ่มน้ำอยู่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ ขอข้ามกล่องน้ำตาลแล้วก็มาดูของข้างในกันเลย ข้างในก็เหมือนเดิมค่ะ art box เป็นสี อะไรสีขาวดำนะครับ กล่องเนี่ยมาแบบค่อนข้างแน่นเลย ก็ในชุดนี้ประกอบด้วยสี่ตัวนะครับผมจริงๆผมลืมชื่อหมดแล้ว มีโดแพนอันนี้ได้เป็นเทเลอร์ใช่ไหม ส่วนตัวอื่น อันนี้เคดอพอจำได้อยู่สองตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองแกะดูกัน ก็ในชุดนี้จะไม่มีตัว นาสกานะครับ ก็จะ เดี๋ยวผมขอหา โอเคเมื่อกี้ไปหาคัสเตอร์มา ชื่อคือ แต่ไม่ออกชุบ โอ้โห ถุงมือนี่มัน ทำให้แกะยากขึ้นมากๆ กล่องคอล็อกอะไรมาทำไมดึงไม่ออกเลย ฮึบ โอเคหลุดแล้ว อันนี้มีถาดสีขาวด้านในด้วยนะครับ มันก็ดึงออกมาเลย อ่ะ ข้างในมีซองเดียว เป็นซองติดบับเบิ้ลว่าแบบนี้ ชึบ ก็ขอแกะออกมาเลยแล้วกันนะ โอเค ก็มีทั้งหมด สี่ซองนะครับ ขอเริ่มจากตัว บอสเลยแล้วกัน เทเลอร์นะครับ ชึบ อันนี้สำหรับตัว ซีรีส์ Double เนี่ย ก็เรียกว่าออกมาใกล้จะครบแล้วนะตัวหลักๆ ผมอยากให้ออกยูโทเปียตัวนึงก็ ก็จะสมบูรณ์แล้ว โอเค อันนี้ ตัว เทเลอร์ detail หัวนี่ก็ จริงๆมันก็ไม่ได้คมมากนะ มันก็ดูแบบร่องมันดูไม่ลึกอะแต่ก็ยังดูดีอะดูดีมาก เป็นลงสีมาให้แบบทุกส่วนทั้งหัวเลยนะครับ ปลายเท้า ก็เมื่อกี้มีงอข้อเท้าได้นะครับ มีตัวกระโปรง ตัวกระโปรงนี่ก็บังจุดขยับอยู่ แต่ว่าก็ยังมีจุดขยับข้างในอยู่นะครับ ตัวอกอันนี้ไม่มีอะไรมาก ตัวเข็มขัดก็มีนะครับ อ่ะ ข้อต่อก็สองท่อน แต่ว่าท่อนล่างดูจะขยับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อ่ะ เสียบหัว ชึบ โอเค จุดขยับที่แขนตัวนี้ ไม่ติดอะไรนะดีมากเลย อันนี้ไม่มีเกาะไหล่มาติด โอเค เทเลอร์ประมาณนี้ผ่านไปกันสั้นๆง่ายๆนะครับ ต่อมาขอเป็นอันนี้แล้วกัน ตัวเริ่มเรื่อง อ่า อันนี้ body นะครับ โห ตัวนี้ลงสีสวยมากเลยอะ สีค่อนข้างครบนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเป็นโดแพนอะไร แต่ว่าสีลงมาดีเลย อันนี้สีทองก็มีเลอะๆบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร มันจุดเล็กๆ เป็น detail ที่เข้าใจได้ ชึบ โอเค อันตัวนี้ก็จะมีฐานตั้งมาด้วยนะ เพราะว่าเขาไม่มีขา ก็จะต้องใช้ฐานตั้ง อ่า อันนี้ประกอบง่ายๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้เป็นส่วนไหนวะ ส่วนคอป่ะ ผมเข้าใจผิด นี่ อันนี้น่าเป็นคออย่างนี้นะครับ แล้วก็หัว อุ้ย หัวสวยอะ หัวแบบว่า เป็นสีทองอร่าม แล้วก็ texture ดูดีเลยอะ ส่วนปากก็ลงสีมาให้ ด้านในสีแดงก็มีอันตัวเล็กๆอีก โอ้ สวยอะ อันนี้หัวสวยมาก โอ้ อันนี้นิ้วแต่ละนิ้วก็ขนาดไม่เท่ากันด้วยนะ อันนี้ดีมากเลย โอ้ ชุดนี้สุดอะ โอ้ สวยมากอันนี้ แล้วก็เสียบฐานตั้งเข้าไปที่รูด้านหลัง อือหือ ต่อมาเป็นเรดอร์แล้วกันนะ เรดอร์อันนี้ ไม่มีมือเปลี่ยนนะมา เป็นสอง part ง่ายๆ คือ body กับหัวเลย โอ้ เสียบไม่เข้า เอาไหม ชึบ โอเค อันนี้ตัวเคลดอร์นะครับ อ่ะ เมื่อกี้ เหมือนกระโปรงมันจะเพเยอขึ้นไปหน่อย อันนี้ผมว่าตัวนี้ส่วนหัวเนี่ยทำมาดีเลย ตานี่คือแบบถลนทะบึ้งทึง เหมือนในเรื่อง แล้วก็มีมือข้างนี้เป็นมังคุดนะครับ แล้วก็ มือข้างนี้เป็นล็อกบัสเตอร์ กระโปรงทำได้สวย อะ ผมว่า body มันอ๋อ ถูกแล้วแหละ body อยู่อย่างเงี้ยแหละ เข็มตัวนี้เข็มขัดอยู่ข้างหลัง ก็ ใช่ไหมผมจำไม่ได้แล้ว มันขัดไปอยู่ข้างหลังถูกแล้วดิ ใช่ ถูกแล้วตัวนี้ข้างหลัง ก็แม้แต่ข้างหลังก็ลงสีไว้เป็นข้อดีของชุดพี่บันไดแหละ ถ้าเป็นชุดธรรมดาเนี่ย ข้างหลังไม่มีทางเป็นอย่างนี้นะครับ เอามาตัวสุดท้ายเป็นแมว แมวผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน ชึบ อันนี้แมวก็มีลาย part มากขึ้น อันนี้หัวนะครับ หัว โอเค ก็มี detail มีลงสีตามร่องเป็นสีดำมาให้ ปากแดงดูน่ากลัวพอสมควรนะครับ นี่โอ้ข้อพับขา เอ้ย อันนี้ ไม่มีข้อปลายเท้าแล้ว แต่เป็นเท้าใหญ่ๆ อันนี้ส่วนหาง ถ้าเขาติดพับอย่างนี้ก็ ก็น่าเสียดายที่มันจะลงสีแปลกๆ และส่วนมือ โอ้หลวง เสียบไม่เข้าเลย โอเค อันนี้ก็ต้องยัดไปค่อนข้างลึกนะถึงจะอยู่ ก็เป็นตัวแมวตัวที่เท่มากเลยอันนี้ detail สีทองก็ดูไม่ทองมากนะไม่ แต่ตัวก็ไม่ทองนะก็ประมาณน้ำตาลน้ำตาลประมาณนี้ แต่ที่เสียดายคือหางมันอยู่ มันอยู่ในแผงอะทำให้การลงสีมันก็จะแบบว่า มันจะกลายว่าสีไม่ครบบางจุดไปนะครับ ก็ เรียงกันครบสี่ตัว Sonozaki Family ชุดนี้ก็ผมว่า ราคามันอยู่ประมาณ สามพัน กว่าๆนะ ชุดนี้ราคาค่อนข้างแรงเลย แต่ก็คิดว่าคุ้มค่าแหละ มัน เป็นตัวที่ลงสีไม่ครบนะครับ แล้วก็ถ้าใครเก็บตัว Shodo Double เนี่ย ก็แนะนำให้เก็บแบบครบจบก็จะได้แบบสวยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้ มารีวิวกันประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ